สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับยังเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์นะครับยังมีฟุตบอลให้ได้ตามลุ้นตามเชียร์กันก็สามคู่จากสามรายการเลยนะครับเอาที่เวลาสามทุ่มครึ่งก่อนบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับวอล์ฟบวกอันดับสิบจะเปิดบ้านเจอกับเลเวอร์คูเซ่นรองจ่าฝูงวอล์ฟบวกยี่สิบเก้าแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอแฟรงก์เฟิร์ตมาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมก็ตัวเจ็บเดิมๆครับแกนหลักก็มักซิมิเลียนอาร์โนยานิกเกอร์ฮาร์ดโมฮัมเหม็ดอามูราโยนัสวินนะครับเจอกับเลเวอร์คูเซ่นแชมป์เก่าสี่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮม์มา สามหนึ่ง ในลีกนะครับกลางสัปดาห์เล่นเดเบโพคาวครับก็แซงชนะโคโลนสุดมัน สามสอง คืนวันนี้ครีมาโดวิงแบ็กซ้ายเนี่ยติดโทษแบนนะครับแกนหลักก็กนิชชากล้าฟอเรนเวียตฟลิมปงวิกเตอร์เบอร์นิเฟสน่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงแทนแพทริกชิกนะครับนัดแรกเจอกันเลเวอร์เปิดบ้านชนะ สี่สาม คู่นี้ตามหน้าเสือเขายังมองเลเวอร์คูเซ่นบุกมาเป็นต่อนะครับเลเวอร์เนี่ยต้องพยายามทำแต้มไล่จี้บาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนโวฟบวกนี่จะว่าไปฟอร์มช่วงหลังเริ่มหลุดโดยเฉพาะในลีกสามนัดหลังสุดไม่ชนะนะครับยังชอบที่เลเวอร์คูเซ่นครับยังไงก็ตามดูพร้อมครับจะบุกมาเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเชียร์เลเวอร์นะครับ คู่ต่อมาสี่ทุ่มสิบห้าไปดูลาลิกาสเปนครับแอตเลติกบินเบาอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอจีโรนาอันดับเจ็ดบินเบาสี่สิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเบติสมาสองต่อสองนะครับนิโก้วิลเลียมส์ยังเจ็บลงไม่ได้แกนหลักก็อิยากิวิลเลียมออยฮันซันเซตอเล็กซ์เบเรนเกกอกากูรูเซตานะครับเจอกับจีโรนาสามสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะลาสปามาสมา สองหนึ่ง ครับยันเกลเอเลราวิกเตอร์ซีการคอฟแบนเจลของหน้าอเบลลุยนะครับนัดแรกเนี่ยจิโรนาเปิดบ้านชนะมา สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมบินเบาเป็นต่อครับบินเบาเนี่ยเป้าหมายคือการแม่จบในพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วจะว่าไปจุดแข็งคือเกมในบ้านจิโรนาอาจจะมีฟื้นในช่วงหลังแต่ก็เล่นในบ้านนะครับเวลาเล่นเยือนยังมีปัญหาครับเกมแบบนี้น่าวัดใจแอตเลติกบินเบาในบ้านจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงครับไปดูฟุตบอล เอฟ เอ ครับรอบสี่นะครับไบรตันจะเปิดบ้านเจอเชลซีครับไบรตันเนี่ยเพิ่งจะบุกแพ้ฟอเรสต์มาเละศูนย์ต่อเจ็ดนะครับแม่คืนวันนี้มิดฟิลด์ตรงกลางน่าจะกลับมาครับบาเลบ้าอายารีแนวรุกก็เจ้าเปโดมิโตมะดานนี่เวลเบกนะครับเจอกับเชลซีเปิดบ้านเบียดชนะเวสต์แฮมมา สองหนึ่ง ในเกมลีกล่าสุดนะครับแม่ดูแล้วก็น่าจะใช้แดนกลางถึงหน้าเซตเดิมนะครับไกเซโดเอนโซโคพาเมอร์เจดอนซานโชมาดูเอเก้กองหน้านิโคลัสแจ็กสันนะครับเจอกันนัดแรกเนี่ยเชลซีเปิดบ้านชนะ สี่สอง ในเกมลีกนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเชลซีคือมองใกล้เคียงมากนะครับเอาง่ายๆไบรตันช่วงหลังเนี่ยฟอร์มเอาแน่นอนไม่ได้เลยครับผลงานแม่เอาง่ายๆไม่ดีในช่วงหลังนะครับโดยเฉพาะการโดนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปถึงเจ็ดลูกดูแล้วเนี่ยเกมแบบนี้ยังชอบที่เชลซีมากกว่าครับมองว่าเชลซีมีโอกาสถึงบุกชนะเลยแย่สุดคือเสมอนะครับ มีโอกาสบุกถึงชนะเข้ารอบเชียร์เชลซีครับ สรุป สาม คู่นะครับ ชอบไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซนแอตเลติกบิลเบาและเชลซีครับ อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ